อ้าวยังไม่หยุดลำอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่หยุดกูจับตัวเยี่ยวทั้งวงนะ อ้าวล้นล้นล้นแถวบ้านเรียกล้น จะตีอะไรขนาดนั้นกูออกคนเดียว ตลกบ้าเลยออกร่วมเที่ยงคืน งูเห่าวอดวอดวอด โอ้โหนี่แม่ไม่มาเลยเว้ย แม่โทรไปหาแต่เมื่อวานถามไอ้หนูเล่นไหนนะแม่จะมา เราก็บอกแกไป ทีนี้แกบอกโอ้งั้นแม่ไม่ไปแล้วจนฉันถึงงานฉันเพิ่งรู้ว่าเขาเรียกเขาสแกลัง เสือกไปบอกกับแม่เล่นที่เขาสลังแก วันนี้แกไม่กล้ามาเลยแกกลัวมั้ง เขาสลัง แต่มึงชอบ แล้วหน้าคือหวานหน่อยเดี๋ยวลงเอง เจ้า เดินทำไมเนี่ยเดินทำไม ลิเกเล่นกันเดินไหมเนี่ย อะไรคนยาก หากินพอปากพอท้องเตรียมตะคองเตรียมเป็ดคำบาปไม่เข็ดดอกคาหากินไม่คงไม่ขัด อาชีพถนัดบ้านา ตีมันเหลือเกิน ฉันเองไม่ชื่อไวไรพ่อกับแม่ตายไปแล้วฉันไม่รู้หรอกว่าแถวย่านบ้านเนี้ยเขาทิ้งสมบัติอะไรไว้ให้ลูกบ้างไม่เหมือนพ่อกับแม่ฉันนี่ทิ้งสมบัติไว้ให้ คันเบ็ด ตั้งแต่เล็กยันโตอยู่คันเบ็ดมาพ่อกับแม่เขามีสมบัติแค่นี้ฉันก็หาเลี้ยงตัวเองตั้งแต่เล็กยันพังแล้วมั้งพังแล้วมั้ง พังมั้งออกทีไรมีปัญหาทุกที หากินเลี้ยงตัวเองด้วยคันเบ็ดนี่แหละมาตั้งแต่เล็กยันโตเลยฉันก็เดียวหาปลาไปวันๆแต่มาแล้วมาแล้วขอบคุณครับ นี่ ขอบคุณครับ นี
ขอหลัง่นิดนึงครับขอบคุณนะครับสำหรับเจ้ารางวัล
โอ้ไม่เป็นไรครับนี่ขอบคุณครับแม่เขียวเลยเขียวเจ้าหุ่นเลย เขียวเลยขอบคุณครับเดี๋ยวบ่มก่อนบ่มก่อน เขียวเลยเขียวเลย พอได้พอได้พอได้ค่าเอ็มกะลิโพมั้ง ฮะของใครครับนั่นลุกมาลุกมา ระวังครับระวังของใครครับ โถเอ้ย แล้วก็ตั้งท่าซะอย่างดีเจียว ของใครอ้ายมาแล้วขอบคุณครับ อะไรลูกขอบคุณครับ อันนี้ไป นี่เขียวเลยเขียวเลย ขอบคุณครับ ของใครของใคร ดีหน่อยตรงนี้สตรอเบอรี่ สีแดงสีแดงขอบคุณครับขอบคุณครับให้ร่ำให้รวยครับขอบคุณครับ ฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หาเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่เล็กยันโตด้วยคันเบ็ดนี่แน่เดี๋ยววันนี้จะตกปลาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาเหยื่อก่อนวันนี้เดี๋ยวหาไส้เดือนถ้าไม่ได้ไส้เดือนได้กดไส้ปีแม่ม มาแล้วมาแล้ว ใช่เก็บเหล็กผสมน้อย อะ อะไรนะฮะ ไม่ได้เอาตังมา ก็ยืมคนข้างๆ เห็นเป็นร้านสะดวกซื้อมึงมีสแกนด้วย ฝั่งนี้ด้วยขอบคุณครับชุดไทยมาเจียว ขอบคุณครับ ไปตรงไหนนะ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ของใครครับนะฝั่งโน้นครับไปไป ขอบคุณครับเขาเกียบ ขอบคุณครับ รักไอเบลจังตังให้บิ๊กไอเบลโล่เขาเกียบเนี่ย ชื่นใจเอาไปไปจะไปหาเหยื่อก่อนตกปลาตกปลา หาเลี้ยงตัวเอง